โจทย์กำหนดให้ I คือเซตของจำนวนเต็ม และ S คือเซตที่มี x เป็นสมาชิก โดยที่ x เป็นคำตอบของอสมการนี้ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนสมาชิกของเซต S intersect กับ I เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่างั้นน้องมาหาเซต S โดยการแก้อสมการนี้กันนะครับ อ่าน้องลองดูนะครับ อสมการนี้เนี่ยค่าสมบูรณ์เยอะแยะเลย มันทำให้เราดูแล้วสับสนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดน้องลองสังเกตดูนะครับ ตรงนี้เป็นค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งเหมือนกัน และตรงนี้มันค่าสมบูรณ์คูณกัน ดังนั้นน้องสามารถทำให้ตรงนี้มันดูง่ายขึ้นได้ ทำได้ดังนี้ครับ น้องให้ค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งเนี่ยแทนด้วย a ตรงนี้น้องก็จะเขียนได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ a ลบหนึ่ง คูณกับ ค่าสมบูรณ์ของ a บวกหนึ่ง น้อยกว่าห้าสิบ และจากความรู้พื้นฐานนะครับ ค่าสมบูรณ์ของ a คูณกับค่าสมบูรณ์ของ b จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ a คูณ b ดังนั้นนะครับน้อง ค่าสมบูรณ์ของค่านี้คูณกับค่าสมบูรณ์ของค่านี้ ก็จะมีค่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ ของค่านี้ คูณกับค่านี้นะครับ ตรงนี้นะครับ a ลบหนึ่งคูณกับ a บวกหนึ่ง หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง น้องก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ ค่าสมบูรณ์ของมัน มีค่าน้อยกว่าห้าสิบ หนึ่งกำลังสองน้องก็ได้หนึ่งนะครับ อ่ะต่อมานะครับ น้องก็มาถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ค่านี้ ซึ่งน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า ถ้าค่าสมบูรณ์ของ a น้อยกว่า b น้องจะได้ว่า a จะมีค่าอยู่ระหว่างลบ b กับ b แต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของ a มากกว่า b น้องจะได้ว่า a จะมีค่าน้อยกว่าลบ b หรือก็คือ union นะครับ a จะมีค่ามากกว่า b เวลาพี่จำนะครับ พี่จะจำว่าค่าสมบูรณ์น้อยกว่าอยู่กลาง ค่าสมบูรณ์มากกว่าอยู่ริม ตรงนี้นะครับ ค่าสมบูรณ์น้อยกว่า น้องถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ a กำลังสองลบหนึ่งก็ต้องอยู่กลางนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างห้าสิบ กับลบห้าสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ น้องย้ายลบหนึ่งมาบวกข้างนี้ แล้วก็ย้ายมาบวกข้างนี้ ห้าสิบบวกหนึ่งได้ห้าสิบเอ็ด ได้ลบสี่สิบเก้า และตรงนี้นะครับน้อง a กำลังสองเนี่ยยังไงมันก็มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว มันจึงมีค่ามากกว่าลบสี่สิบเก้าอยู่แล้วนะครับ น้องจึงไม่ต้องเขียนตรงนี้ไว้ก็ได้ ลบออกไปเลย อ่ะต่อมานะครับ น้องย้ายห้าสิบเอ็ดมาไว้ข้างนี้ จะได้เป็น a กำลังสอง ลบห้าสิบเอ็ด น้อยกว่าศูนย์ ห้าสิบเอ็ดนะครับน้อง จริงๆแล้วมันก็คือ รูทห้าสิบเอ็ด ยกกำลังสอง ดังนั้นมันก็จะอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ น้องก็จะได้เป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง น้อยกว่าศูนย์ เขียนเส้นจำนวน ตรงนี้ก็เป็นลบรูทห้าสิบเอ็ด ตรงนี้ก็เป็นรูทห้าสิบเอ็ดนะครับ น้องใส่เครื่องหมายบวก ลบ บวก สลับกันจากขวาไปซ้าย เครื่องหมายน้อยกว่าเอาจุดโป่ง และพหุนามนี้น้อยกว่าศูนย์เอาช่วงลบ ดังนั้นน้องก็จะได้ a มาแล้วนะครับ ก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับน้อง a ก็คือมีค่าอยู่ระหว่างลบรูทห้าสิบเอ็ดกับรูทห้าสิบเอ็ดนะครับ ซึ่ง a เนี่ยเราแทนด้วยค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งนะครับ ค่าสมบูรณ์นะครับน้อง ยังไงมันก็ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว ดังนั้นมันก็ต้องมีค่ามากกว่าลบรูทห้าสิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับ น้องก็ไม่ต้องเขียนไว้ก็ได้ ลบออกไปเลย ค่าสมบูรณ์น้อยกว่าอยู่กลางนะครับ น้องจะถอดเครื่องหมายค่าสมบูรณ์ได้เป็น x ลบหนึ่ง อยู่กลางนะครับ น้อยกว่ารูทห้าสิบเอ็ด มากกว่าลบรูทห้าสิบเอ็ด เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้า แปดคูณแปดได้หกสิบสี่ ดังนั้นรูทห้าสิบเอ็ดก็จะมีค่าประมาณเจ็ดจุดกว่าๆนะครับ ตรงนี้น้องก็จะได้ลบเจ็ดจุดกว่าๆน้องย้ายลบหนึ่งมาข้างนี้ แล้วก็มาข้างนี้นะครับ น้องจะได้บวกหนึ่ง เจ็ดจุดกว่าๆบวกหนึ่งน้องก็จะได้ แปดจุดกว่าๆนะครับ ลบเจ็ดจุดกว่าๆบวกหนึ่งน้องก็จะได้ ลบหกจุดกว่าๆนะครับ ดังนั้นนะครับน้องเซตคำตอบของอสมการนี้ ก็คือเซต S ก็คือช่วงนี้นะครับ กลับมาที่โจทย์นะครับน้อง หลังจากที่น้องได้มาแล้วว่าเซต S ก็คือช่วงนี้ อ่าน้องมาหาสิ่งที่โจทย์ถามกันนะครับ ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต S intersect I intersect ก็คือเอาที่มันซ้ำกันนะครับ ดังนั้น S intersect I ก็คือเอาค่า S ที่เป็นจำนวนเต็มเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้นะครับน้องที่เป็นจำนวนเต็มก็จะมีลบหกจนถึงลบหนึ่งก็หกตัว ศูนย์อีกหนึ่งตัว แล้วก็หนึ่งจนถึงแปดอีกแปดตัว แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า จำนวนเต็มที่มีค่าอยู่ระหว่างลบหกจุดกว่าๆจนถึงแปดจุดกว่าๆก็จะมีอยู่สิบห้าตัวนะครับ จำนวนสมาชิกของเซต S intersect I เท่ากับสิบห้าก็จะตรงกับตัวเลือกที่สาม ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสาม โอเคนะครับ